สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันศุกร์ที่ 19 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ไทยโพสต์ให้ชื่อว่าแจกเงินดิจิตัล 10,000 บาทปิดปากปุ๋ยคนละครึ่ง เนื้อหาใจความเริ่มต้น คอลัมน์กรองสถานการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาลเพื่อไทยซึ่งนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ทั้ง3คนเนี่ยนะครับคนการเมือง เขาเรียกว่าพรรคประชาเพื่อไทยคือหมายถึงทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคพลังประชารัฐเอามารวมกันนั่นแหละครับ รัฐบาลประกาศจะไม่ดำเนินการต่อโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือที่เรียกกันว่าชาวนา เดิมเนี่ยชาวนาได้รับไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทใช้งบประมาณอุดหนุนปีละประมาณ 50,000 ล้านบาท โครงการนี้เป็นโครงการที่ผูกพันจากรัฐบาลชุดที่แล้ว รัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ขับเคลื่อนโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งขณะนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่เคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกหนึ่งตำแหน่ง สาเหตุที่รัฐบาลชุดนี้ซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยอ้างว่าจะระงับโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย นอกจากเหตุผลทางการเมืองเพราะว่าไม่ต้องการสานต่อโครงการนโยบายดีๆจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะจากพรรคคู่แค้นอย่างพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของชวนหลีกภัยแล้วเนี่ยนะครับ ยังมองว่าราคาข้าวในตลาดขณะนี้ดีขึ้น หากว่าเกิดภัยพิบัติและเกิดปัญหาราคาข้าวก็พร้อมที่จะปัดฝุ่นนำเอานโยบายนี้ขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่ง แล้วที่สำคัญเนี่ยยังเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณได้จำนวนหลายหมื่นล้านบาทเพราะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรได้นำเอาโครงการที่เรียกว่าปุ๋ยคนละครึ่งใช้งบประมาณราวๆ 29,000 ล้านบาทมาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงปุ๋ยในราคาถูก ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้ประชาชนและเกษตรกรเนี่ยสบายใจนะครับ ถ้าวันใดก็ตามที่มีปัญหาอยากจะให้ช่วยกันพิจารณาและแก้ปัญหาเรื่องการผลิตก่อน หากมีเรื่องที่ยื่นมาเนี่ยเราก็จะพิจารณาให้ซึ่งอาจจะเหมือนหรือว่าน้อยกว่าเดิมขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาทั้งหมดต้องมาวิเคราะห์กัน แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะให้ประชาชนมีความปลอดภัย นี่เป็นคำพูดของภูมิธรรมเวชยชัย เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรี เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็เป็นแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยด้วย เรื่องแบบนี้เนี่ย ชาวนาไม่เพียงแต่จะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าชาวนาก็ต้องการอยากได้ไร่ละ 1,000 บาทมากกว่า ชาวนาเนี่ยยังจะกังวลเรื่องปุ๋ยไม่มีคุณภาพอีกต่างหาก ท่ามกลางข้อสังเกตว่าจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนและก็นักธุรกิจและก็นักการเมืองบางกลุ่มใช่หรือไม่ใช่ ประเด็นนี้ยังส่งผลไปถึงรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเองนะครับอย่างเช่นเกรียงกันตินันซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เกรียงเนี่ยเคยแสดงความเห็นในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม เกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกโครงการไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยนะครับเกรียงบอกว่าอย่างนี้ครับ จะทำให้ฐานเสียงประชาชนที่สนับสนุนรัฐบาลซึ่งเปรียบเหมือนกับกำแพงที่คอยปกป้องเราเนี่ย อาจจะกลับมาโจมตีเราภายหลังก็ได้ นี่เป็นซุ้มเสียงของเกรียงกันตินันซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประเด็นนี้เนี่ยนะครับยังสะท้อนผ่านสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายคนด้วยกันบนเวทีของสภาผู้แทนราษฎร ในช่วงที่มีการหารือความเดือดร้อนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม อย่างเช่นนายฉลาดขามช่วงสส101พรรคเพื่อไทย นายธินพลศรีทเรศสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทย นายกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย นายสนองเทพอักษรณรงค์สสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย นายวินัยภัทรประสิทธิ์สสพิจิตรพรรคภูมิใจไทยอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดเนี่ยประสานเสียงในทิศทางเดียวกันว่าประชาชนอยากจะได้ไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็ค้านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ กรวีจากภูมิใจไทยได้บอกว่าอย่างนี้ครับ พี่น้องชาวนาเขาฝากให้ผมมาพูดว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยทบทวน และถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้การช่วยเหลือแบบไร่ละพันเหมือนเดิมเอาปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยคืนไปเถอะครับแล้วก็เอาไร่ละพันเนี่ยกลับคืนมา นี่เป็นเสียงสะท้อนจากกรวีจากภูมิใจไทยซึ่งสะท้อนความต้องการของชาวนา แต่เอาละครับถ้าหากว่ามุมของสสก็แน่นอนละครับต้องออกตัวเพื่อยืนอยู่ข้างชาวนาไปก่อนเพราะว่าเป็นฐานเสียงของตัวเอง แต่หากวิเคราะห์ในมุมการเมือง มุมนี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยและแกนนำรัฐบาลจะต้องรีบแก้ไขนะครับแล้วก็ประสานผลประโยชน์ให้ลงตัว ว่ากันว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมันมีคนอยู่เบื้องหลัง การผลักดัน จะต้องผ่านคนหลักๆ3คนด้วยกันคือ 1. ผู้มีอำนาจนอกรัฐบาล 2. แกนนำในรัฐบาลซึ่งมีเงินทอนจำนวนมากเพราะว่าต้นทุนราคาปุ๋ยจากโรงงานเนี่ยมันแค่50%นะครับ พ่อค้าปุ๋ยได้กำไร20%ส่วนที่เหลืออีก30%เนี่ยมันคือเงินทอน ฉะนั้นหากต้องการจะปิดปากผู้แทนเนี่ยจะต้องมีการประสานผลประโยชน์ให้ลงตัวด้วยนะครับ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจให้กับชาวนาจำนวนทั้งหมด 4,680,000 ครัวเรือนอย่างเช่นช่วยลดต้นทุนการผลิตยังสามารถเข้าถึงปุ๋ยที่มีคุณภาพในราคาถูก แถมยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนา ก็คือโครงการไร่ละ 1,000 บาทนั่นแหละครับ สามารถได้ถึงปีละ 24,320 ล้านบาทเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้งบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาซึ่งมีอยู่ประมาณปีละ 54,300 ล้านบาท นอกจากนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลยังหวังที่จะใช้ท่าไม้ตายก็คือการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าการแจกเงิน 10,000 บาทในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยเพื่อต้องการเอามาปิดปากชาวนาใช่หรือไม่ใช่ หลังจากที่รัฐบาลเพื่อไทยใช้เวลาเกือบปีเลยนะครับในการหาแหล่งเงินเพื่อเอามาสนับสนุนโครงการดังกล่าวหามาได้แล้ว 450,000 ล้านบาทจาก งบประมาณปี 2567 และก็งบประมาณปี 2568 ไม่ใช่งบประมาณจากธกส.เอาละ แม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงอาจจะผิดข้อกฎหมายวินัยการเงินการคลังแล้วนโยบายไม่ตรงปกจากที่หาเสียงเอาไว้เนี่ย แถมอาจจะไม่ได้สร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจแล้ว GDP ตามที่ประกาศเอาไว้อาจจะไม่ได้ก็เป็นไปได้ อย่างที่สสฝ่ายค้านเขาทักท้วงระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ก่อนที่จะรับหลักการไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับโดยฝ่ายค้านเนี่ยเขาสรุปว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้แล้วไม่คุ้มเสีย แต่รัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาหน้าตาของตัวเองเอาไว้ หากไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวจะลำบากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกมองว่าเป็นรัฐบาลตระบัดสัตย์มาแล้วนะครับ จากปมการร่วมรัฐบาลกับสองลุงแล้วก็ถีบพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านมาแล้ว กรองสถานการณ์บอกว่าประเทศชาติจะเสียหายอย่างไร ประชาชนจะเป็นหนี้ขนาดไหน หรือถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือไม่เนี่ยชั่วโมงนี้รัฐบาลคงต้องขอไปตายดาบหน้าก่อนนะครับส่วนปัญหาเดี๋ยวค่อยแก้ไขภายหลังใช่หรือไม่ใช่ครับ